การไหว้พระรับศีล เรียกว่าสมาทาน ให้สัจจะกับตัวเองนั่นเอง มันพระที่ก็เตือนตัวเองที เราจะไม่ทำผิด มีศีลนะคือไม่ทำผิด ไม่ทำผิดอะไรบ้าง ก็ทวนกันเป็นห้าข้อ บ้างก็แปดข้อ บ้างก็สองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ แม่ชีก็สามร้อยสิบเอ็ดข้อ ข้อห้ามทั้งนั้น ข้อนี้คือข้อห้าม ไม่ใช่ข้อให้นะ ห้าม คือไม่ต้องทำ เรื่องเหล่านี้ไม่ต้องทำ ห้าข้อนี้ไม่ต้องทำ แปดข้อนี้ไม่ต้องทำ เป็นเบื้องต้น สองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อนี้ไม่ต้องทำ สามร้อยสิบเอ็ดอย่างนี้อย่าทำ แม่ชีนี่ถูกห้ามเยอะหน่อย เพราะทำผิดกันได้ ได้เก่งนั่นเองอะ แซงพระเลยไหม ผิดเล็กผิดน้อยเยอะแยะไปหมด แม่ชี เรื่องหยุมหยิมนั่นเอง พอผิดก็เลยเอามาบัญญัติเป็นศีล ถึงห้ามเยอะ ไม่ใช่ว่าเยอะข้อนี้แสดงว่าบริสุทธิ์มากไม่ใช่นะ แสดงว่าทำผิดกันมาก บวชทีหลังแท้ๆ บวชหลังพระห้าปี ห้าพรรษา ในพุทธกาล แล้วก็อยู่กันอยู่ไม่ได้ถึงตลอดทุกยุคนะ บางยุคเสื่อมไปแล้วหายไปแล้วก็เถอะ อันนี้ก็ บวชมาแล้วมาทำผิดกัน เขาก็เลย วิพากษ์วิจารณ์ว่า ผู้หญิงนี่ ใจไว <laughs> ปากไว นะ คิดนั่นแหละ คิดเล็กคิดน้อยนะ มันถึงได้ห้ามกันเยอะแยะ อืม เที่ยวไปขอกระเทียมขอพริกกับชาวบ้านเขา เออ กลัวอดกลัวอยาก ไปขอก็ไปอ้างพระ พระให้มาขอ อ้างชื่อใครถึงจะได้เยอะ อ้างชื่อภาษาลิบุตร ภาษาลิบุตร เป็นโรคลมในอุทร ให้มาขอกระเทียม เปล่า ภาษาลิบุตรไม่ได้บอกหรอก เออ ไปถามท่านเองบอกท่าน กินอะไรถึงจะหายบอก เคยหายได้กินกระเทียม เงียบหายไปเลย ไปหาชาวบ้าน โยม พระสารีบุตรให้มาขอกระเทียมเห็นไหมเนี่ย มันไปแต่งเองแต้มเอง พระสารีบุตรก็เสียหายไปด้วย เออ